แต่ผมก็ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทใครผมเอาเรื่องข้อเท็จจริงมาพูด นะครับใครจะรวมหัวกันใครจะยังไงเพราะวันนี้มันก็เรื่องธรรมดาครับเพราะอะไรถ้าอยู่เดียวก็เทียมรอดเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์นี่เอ่ยชื่อได้เลย ถ้าธรรมดาสู้ลำพังกับนกเขาด้วยคู่สู้กันไปสู้กันมาแม่งไม่มีคนมีแต่แก่ๆ เงินก็ไม่ได้ฮะไม่มีเขาโยนแต่กล่องแดกแกบ แต่ถ้าจับมือกับอ่าคุณสนธิลิ้มทองกุลสนธิลิ้มทองกุลด้วยกอดกันนะโอ้โหรับรองฮะเดี๋ยวคนจะเข้ามาเพราะนายทุนเขารอกันอยู่ ก็ดูรอในทุนไม่รู้ว่าในทุนคนไหนก็จะโง่เอาเงินมาให้อย่างนั้นหรือเปล่า นะ ผมก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อแล้วครับแต่เอ่ยชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับคุณไปกอดกันพันนั้นก็ไปดูเอาฮะคนเขาเห็นกันแล้วเป็นยังไงเอาเถอะครับทำอะไรให้มันสำเร็จนะฮะ ไม่ว่าคดีความไม่ว่าคดีแตงโมไม่ว่าคดีอะไรผมดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันแหวกแนวสุดท้ายก็บัวแรงน้ำมันหมด เอาเป็นว่าวันนี้บ้านเมืองเราเราจะเดินกันแบบไหนเราเดินกันหน้าเรามีรัฐบาลแต่ถ้าไม่ใช่คุณจะมาล้มรัฐบาลจ้องจะล้มแต่ตระกูลทักษิณทักษิณจ้องจะล้มแต่ชั้นสิบสี่ไปชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่จ้องจะล้มแต่ชินวัตรชินวัตรผมถามพวกมึงไม่ต้องทำมาหาแดกนะครับอีกหน่อยผมจะตั้งผลไม้ชื่อผลไม้ชื่อชินวัตรผลไม้ชื่อทักษิณผลไม้ชื่ออุ๊งอิ๊งแล้วกูจะได้ให้มึงแดกฟรีไปนั่งแดกกันโมโหก็เอามีดพันมันมันมาแล้วก็ตัดกิน นะรู้สึกว่าเวลาถึงอะไรชั้นสิบสี่เนี่ยบางคนที่ส่งนายวรงค์นะไอหมอวรงค์ขึ้นไปตรวจเลยชั้นสิบสี่สุดท้ายโดนเขาด่าคนพ่อคนแม่กันทั้งเมืองเขาด่ากันชิบหายหมอเหมือด่ากันชิบหาย ไม่รู้จะขึ้นมาทำส้นตีนอะไร ทำให้คนกลับมาสอบถามโทรมาทำไมให้คนพันนี้แม่ขึ้นไปบุกได้ไงมาเปิดได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้คุณเอาอำนาจอะไรมาเปิดอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายโดนด่ากันเละเทะฮะ แล้ววันก่อนวรงค์กับ ไปออกรายการกับอาจารย์บิว ก็โดนเด็กสอนมวยเละเทะหมดเห็นไหมและผลสุดท้ายศาลท่านก็ออกมาครับอย่างกรณีจำนำข้าว เห็นไหมศาลปกครองสูงสุดท่านก็ออกมาแล้วไม่มีอำนาจที่จะไปฟันธงบอกให้นายกยิ่งลักษณ์จ่ายหมื่นสี่แปดล้าน เห็นไหมครับ มันเถียงข้างๆคูๆเอาความรู้สึกตัวเองความเป็นศาลเตี้ยของพวกมึงนั่นแหละ เออะมึงฟันธงมึงเข้าใจเองมึงเอออเองอ่าพิพากษาคนนี้พิพากษาคนนี้ไอ้นี่ไม่ดีพิพากษาว่าชั้นสิบสี่อย่างเงี้ยรับรองได้เลยว่าแพทย์เป็นการรู้กันอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่มีใครเขารู้กันหรอกครับอ๋อดูดูจตุพรตีย้ายค่ายโอ้มันไม่ย้ายค่ายแล้วครับมันมันเนรคุณไปหมดแล้ว มันลืมไปแล้วครับมันมันลืมแล้วมันเนรคุณคนเสื้อแดงไปหมดแล้วไอ้คนพวกเหี้ยเนี่ยนะครับโจมตีกันมาอยู่นั่นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องหัวสบางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวดูฮะแอบเขาเก่งเขารู้สายสีน้ำเงินเก่งกันเดี๋ยวดูกันต่อไปเถอะครับ ก็ผมบอกมามึงจะรอดไม่รอดแต่กูว่าไม่รอดนะเอาถ้ายังไงกูดูแล้วไม่รอดนะแล้วกรณีเนี่ยมึงหมาดๆเลยนะศาลปกครองอ่าสูงสุดนะครับท่านก็ออกมาแล้วนะฮะพิพากษาบอกคำพิพากษาไม่บอกนะครับว่าใช่ให้นายกยิ่งลักษณ์ชดใช้การจำนำข้าวนะครับหมื่นหมื่นกับสี่สิบแปดล้าน นะครับหนึ่งหมื่นกว่าล้านเนี่ยหมื่นกับสี่สิบแปดล้านเนี่ย นะครับก็บอกมาชัดๆเลยครับว่าไม่ได้บอกนะไม่มีอำนาจที่จะไปตัดสินใจให้พิพากษาให้นายกยิ่งลักษณ์ชดใช้นะครับวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับสื่อออกทุกสื่อนะครับก็แสดงว่ามีคนที่มันบิดเบือนความจริง นะครับซึ่งจริงๆนี่ครับหนี้สินอันนี้นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ก่อ นะครับต้องบอกเลยแล้วมันนี้มันมีความชัดเจนออกมาอย่างที่ผมพูดก่อนทิ้งทวนเมื่อสัปดาห์นู้น ผมบอกมันป่าอำนาจศาลท่านไม่ใช่นะฮะไม่น่าจะใช่ ผมก็ยังไม่มั่นใจแต่ก็บางคนก็จะบอกผมเอ้ยเขาตัดสินใจอ่าศาลจะตัดสินออกมาแล้วผมบอกก็ดูกันเราเราไม่อยากก้าวล่วงอะไรผมบอกการที่ถ้าเป็นคำตัดสินพิพากษาออกมาจริงก็เราจะไปก้าวล่วงไม่ได้แต่วิพากษ์วิจารณ์การวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมพอวิจารณ์วิจารณ์พอประมาณได้แต่คุณจะไปก้าวล่วงถึงอำนาจการตัดสินใจไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มันออกมาชัดเจนแล้วนะฮะ นะครับว่าศาลปกครองสูงสุดไม่มีอำนาจที่จะบอกว่าไปชดใช้ให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปชดใช้อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะเข้าใจผิดกันนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงฮะ อ่าเกี่ยวกับไปไม่รอดนายกอย่างนั้นนายกอย่างนี้ผมบอกคุณอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้ฮะ เราคนมั่นใจเราคนรักพรรคเพื่อไทยคุณไม่ต้องเชื่อเรื่องพวกนี้ฮะบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าไลน์มาถามผมเลยบอกสงสัยจะยุบสภาแน่พี่ชัดเราทำงานไม่ได้อย่างเมื่อคุณรู้ได้ไง ผมถามเลยที่ทำงานกันอยู่ทุกวันเนี่ยคุณรู้ได้ไง ไม่มีแล้วครับยุบสภา อย่าเอาข่าวของไอ้พวกไอ้แดกส้มกันเยอะแยะไปหมดนะครับไอ้พวกประเภทไม่หวังดีต่อรัฐบาลเนี่ย มันมีเยอะแยะตอนนี้ ฝนตกขี้หมูไหลเนี่ยไปพบกันอยู่ตรงนั้นกอดกันกลมดิก ก็ดูกันนะครับว่าตอนนั้นเอาเดี๋ยวรูปเอาสิบกว่าปีเอาขึ้นนะ เดี๋ยวก็คงจะมีแชร์นะครับในใน เฟซบุ๊ก หรือในอะไรต่อมีอะไรระหว่างเมื่อสิบปีที่แล้วมีใครกอดกันนะ กอดกันแล้วเป็นรูปตัวอะไรนะตัวเหี้ยกอดกันนะในน้ำกอดกันนะ ไปกันตายทั้งคู่ หรืออย่างนั้นหรือเปล่าตอนนั้นมีนะฮะผมไม่ได้ว่าใครเป็นเหี้ยนะมันมีตัวเหี้ยกอดกันที่เขาทำรูปกันมาเป็นตัวเหี้ยกอดกันก็ว่ากันไป ผมยังไม่ได้เห็นภาพอะไรเห็นไม่มีคนส่งมาก็ว่ากันไปฮะเดี๋ยวไม่ได้แล้วครับไปเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาฟ้องฮะเพราะเขาคนดังไปอินฟูกันดังเหลือเกิน ดังกันชิบหายวายป่วงหมดดังกันจนคดีบางคดีชิบหายหมดเห็นไหมฮะโดยเฉพาะไปดูคดีแตงโมนี่ศาลท่านออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยฟันธงเลย นะแตงโมเดินออกมาเองทำเองตกเอง นะฉี่เองกันนี่นะศาลเขาตัดสินแล้วทำไงนะสามคนนั้นก็หลุดหมดไม่มีอะไรใครที่จะตามไปไปขุดมาขุดไปขุดมาผมก็บอกแล้วไงครับ เริ่มแรกไปคิดจะทำกันมาทำกันตอนนี้มันสายไปซะแล้ว นะฮะน้องก็เสียชีวิตไปผุดไปเกิดแล้ว นะครับมันก็คงจบไม่มีอะไรถ้าไม่อุทธรณ์ก็คงไม่มีอะไรถ้าอุทธรณ์มาอีกก็สู้กันต่อไป แต่ผมดูแล้วงานนี้ก็ยังไงแหมบางคนมาปลอบใจตัวเองโอ้ยสบายเลย นะครับ บางคนมาออกมาปลอบใจตัวเองโอ้ยอย่างนี้เป็นการเริ่มต้นของคดีน้องแตงโมผมบอกเอาเถอะครับ สิ่งที่ได้สิ่งที่ทำเราก็เห็นกันอยู่สังคมเขาบอกกันยังไง บางคนจะทำเพื่ออะไรทำเพื่อน้องแตงโมไหมทำอะไรผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงเขานะแต่ผมก็ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทใครผมเอาเรื่องข้อเท็จจริงมาพูด นะครับใครจะรวมหัวกันใครจะยังไงเพราะวันนี้มันก็เรื่องธรรมดาครับเพราะอะไรถ้าอยู่เดียวก็เทียมรอดเฉพาะจตุพรพรหมพันธ์นี่เอ่ยชื่อได้เลย ถ้าธรรมดาสู้ลำพังกับนกเขาด้วยคู่สู้กันไปสู้กันมาแม่งไม่มีคนมีแต่แก่ๆเงินก็ไม่ได้ฮะไม่มีเขาโยนแต่กล่องแดกแกบ แต่ถ้าจับมือกับอ่าคุณสนธิลิ้มทองกุลสนธิลิ้มทองกุลด้วยกอดกันนะโอ้โหรับรองฮะเดี๋ยวคนจะเข้ามาเพราะนายทุนเขารอกันอยู่ ก็ดูรอในทุนไม่รู้ว่าในทุนคนไหนก็จะโง่เอาเงินมาให้อย่างนั้นหรือเปล่า นะ ผมก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อแล้วครับแต่เอ่ยชื่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วครับคุณไปกอดกันพันนั้นก็ไปดูเอาฮะคนเขาเห็นกันแล้วเป็นยังไงเอาเถอะครับทำอะไรให้มันสำเร็จนะฮะ ไม่ว่าคดีความไม่ว่าคดีแตงโมไม่ว่าคดีอะไรผมดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันแหวกแนวสุดท้ายก็บัวแล้งน้ำมันหมด เอาเป็นว่าวันนี้บ้านเมืองเราเราจะเดินกันแบบไหนเราเดินกันหน้าเรามีรัฐบาลแต่ถ้าไม่ใช่คุณจะมาล้มรัฐบาลจ้องจะล้มแต่ตระกูลทักษิณทักษิณจ้องจะล้มแต่ชั้นสิบสี่ไปชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่จ้องจะล้มแต่ชินวัตรชินวัตรผมถามพวกมึงไม่ต้องทำมาหาแดกนะครับอีกหน่อยผมจะตั้งผลไม้ชื่อผลไม้ชื่อชินวัตรผลไม้ชื่อทักษิณผลไม้ชื่ออุ๊งอิ๊งแล้วกูจะได้ให้มึงแดกฟรีไปนั่งแดกกันโมโหก็เอามีดพันมันมันมาแล้วก็ตัดกิน นะรู้สึกว่าเวลาถึงอะไรชั้นสิบสี่เนี่ยบางคนที่ส่งนายวรงค์นะไอ้หมอวรงค์ขึ้นไปตรวจเลยชั้นสิบสี่สุดท้ายโดนเขาด่าคนพ่อคนแม่กันทั้งเมืองเขาด่ากันชิบหายหมอเหมือด่ากันชิบหาย ไม่รู้จะขึ้นมาทำส้นตีนอะไร ทำให้คุณกลับมาสอบถามโทรมาทำไมให้คนพันนี้แม่งขึ้นไปบุกได้ไงมาเปิดได้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้คุณเอาอำนาจอะไรมาเปิดอย่างงู้นอย่างนี้สุดท้ายโดนด่ากันเละเทะฮะ แล้ววันก่อนวรงค์กับ ไปออกรายการกับอาจารย์บิว ก็โดนเด็กสอนมวยเละเทะหมดเห็นไหมและผลสุดท้ายศาลท่านก็ออกมาครับอย่างกรณีจำนำข้าว เห็นไหมศาลปกครองสูงสุดท่านก็ออกมาแล้วไม่มีอำนาจที่จะไปฟันธงบอกให้นายกยิ่งลักษณ์จ่ายหมื่นสี่แปดล้าน เห็นไหมครับ มันเถียงข้างๆครูๆเอาความรู้สึกตัวเองความเป็นศาลเตี้ยของพวกมึงนั่นแหละ เออะมึงฟันธงมึงเข้าใจเองมึงเอออเองอ่าพิพากษาคนนี้พิพากษาคนนี้ไอ้นี่ไม่ดีพิพากษาว่าชั้นสิบสี่อย่างเงี้ยรับรองได้เลยว่าแพทย์เป็นการรู้กันอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่มีใครเขารู้กันหรอกครับ โรคเฉพาะทางอะโรคเฉพาะทางเขาจะไปรู้กันหาหอกหาพระแสงขอข้าวอะไรเงาะ ของเงาอะไร มึงน่ะมีความรักและมึงว่าเขามีแต่ความรักกันมีความอะไรแต่มึงอะแสดงความเกลียดชังแสดงความอาฆาตมาร้ายต่อตระกูลชินวัตร มึงเกลียดตระกูลชินวัตรมึงก็เอามาเล่นกันแล้วก็เอามาเดินกันเอาไปด่ากันบนเวที แต่เวลาคนอื่นนั่งด่าแบบนี้มึงบอกใครมาพาดพิงกูจะฟ้อง ไอ้เหี้ย หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ ส้นตีนเวลามึงด่าตระกูลเขาได้เขาไม่ฟ้องเขาจะไปฟ้องมึงทำเหี้ยอะไรเขาเขาเขาชินชินแล้วกับพวกมึง กับไอ้พวกไอ้เหี้ยมาเฟียทางการเมือง ไอ้สัตว์แล้วทำเป็นสื่อแล้วทำตัวว่ามึงไม่ใครมาว่ากูกูมีสิทธิ์ด่าคนนู้นคนนี้ด่าได้ชิบหายวายป่วงด่าเขาเละๆเทะๆเขาไม่ฟ้องก็ทำเป็นเก่งแต่เวลามึงโดนด่าเขาเอามึงมาประจานบ้างไอ้เหี้ยมึงบอกฟ้องหมิ่นประมาทกระเช้าไม่รับ โธ่ไอ้กลวย ไอ้หัวกลวย ไอ้เหี้ยมึงเอาให้เหมือนเหมือนกัน same same ดิมึงว่าเขาได้เขาก็ว่ามึงได้มึงก็เอาข้อมูลมาดิมึงทำเหี้ยอะไรสำเร็จอ่ะ เสือกแม่งกับเขาทุกเรื่อง นี่ยังไม่ได้บอกว่าใครนะให้ท่านผู้ชมคิดเอาเองว่าผมด่าใคร ไอสัตว์เสือกเขาทุกเรื่องเสือกเขาเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้แม่งไปหมดประเทศไทย ไอ้เหี้ย ไอ้ตับ รู้ไปหมดประเทศไทยใครทำอะไรใครเป็นเหี้ยอะไรใครโกงยังไงใครทำอะไรใครอย่างนี้อย่างนั้นโอ้ยกูรู้หมดแต่ไม่รู้ตัวเองว่าไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรอยู่ เก่งไปหมดเก่งหมด พอคนอื่นเขามาด่าสวนหน่อยให้ใครเขาบอกไม่เอ่ยชื่อใครให้ทำไมเดี๋ยวฟ้องแม่งให้หมด ฟ้องหมิ่นประมาทฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้มันไม่ได้เป็นมึงไม่ได้อย่างนี้เกมกีฬามึงอย่ามาเล่น แน่จริงด่าเขาได้เขาก็ด่ามึงได้มึงก็สวนเขาสิ ไอ้เหี้ยทำมารักษารูปมวยไอ้ส้นตีน